ห่วงเรื่องทรัพย์สินห่วงบ้านห่วงรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทรัพย์สิน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะลืมคือคนสำคัญของเราครับผู้สูงอายุแล้วเรื่องที่เป็นเรื่องที่หลายคนละเลยจนเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตได้นั่นก็คือเรื่องของการลื่นล้มครับงั้นประเด็นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้แล้วกันเนาะเรื่องของการลื่นล้มและการป้องกันครับผมฉะนั้นนะว่าจะขอไล่เรียงเป็นประเด็นเป็นหัวข้อหัวข้อไปเนาะคือจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆครับเรื่องแรกครับทำไมผู้สูงอายุถึงลื่นล้มง่ายกว่าคนปกติครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ จังหวะเท้าและจังหวะใจไม่สัมพันธ์กันสำคัญมากๆเลย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วานต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สุขเกษียณครับอยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
ค่ะ สุขเกษียณค่ะย้ำกันแล้ว <laughs> ย้ำกันอีก
ไม่ได้เดี๋ยวเขาลืมเรา
ช่วงนี้หน้าฝนพายุเข้า
คนบางคนเนี่ยระวังแต่เรื่องฝนเรื่องลมเรื่องพายุแต่ลืมเรื่องที่สำคัญไปหนึ่งเรื่อง
ห่ วงเรื่องทรัพย์สินห่วงบ้านห่วงรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทรัพย์สิน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะลืมคือคนสำคัญของเราครับก็คือพ่อแม่ผู้สูงอายุแล้วเรื่องที่เป็นเรื่องที่หลายคนละเลยจนเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิตได้นั่นก็คือเรื่องของการลื่นล้มครับ
ค่ะ ลื่นล้มในช่วงที่ฝนตกหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างที่พายุเข้าบ้างฝนตกบ้างอันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ คือพ่อแม่เราเขาเคยหนุ่มแน่นมาก่อนเขาเคยคิดว่าเขาทำอะไรได้มาก่อนแต่ว่าบางทีด้วยวัยที่มันไม่สมบูรณ์ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยประกอบกับน้ำฝนภาวะที่มันมีความลื่นเนี่ย
ค่ะ
บางทีการลื่นล้มแค่ครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวนี้เนาะโซเชียลมีเดียเราจะได้เห็นว่ามีคนเอาสถานการณ์จริงอะมาแชร์ให้ได้เห็น
ครับ ครับ
คือล่าสุดที่เห็นภาพนี่คือ มันเสี้ยววินาทีเดียวแล้วก็มันหมายถึงชีวิตได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
งั้นประเด็นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้แล้วกันเนาะเรื่องของการลื่นล้มและการป้องกันครับผมฉะนั้นนะว่าจะขอไล่เรียงเป็นประเด็นเป็นหัวข้อหัวข้อไปเนาะคือจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆครับเรื่องแรกครับทำไมผู้สูงอายุถึงลื่นล้มง่ายกว่าคนปกติครับ
ใช่ ค่ะ จังหวะเท้าและจังหวะใจไม่สัมพันธ์กัน
บางทีใจมันหนุ่มอยู่ไงก้าวไปแล้วแต่เท้ายัง
ไปละ คือใจกับเท้าว่าไม่สัมพันธ์กันเคยเห็นไหมคะว่าจังหวะมันไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่เราคิดอยากจะทำอันนี้ก็มีผล
ครับ ครับ มันก็เลยแบบว่าถ้าเจอบางทีลื่นใจคิดว่าข้ามขามันก้าวไม่ได้ด้วยแบบอายุที่เยอะขึ้น
ค่ะ นะว่าลองนึกภาพออกบางที
นึกยังไม่ออกยังไม่แก่นึกไม่ออก <laughs> อ๋อเคยนึกตามก่อนครับ
โอ้ หมายถึงคุณแม่คุณพ่อของเราที่แบบ ทำไมจะรีบขนาดนั้นบางทีที่เห็นคุณพยาบาลแชร์คลิปไหมคะยก
ครับ
walker แล้วก็เดินไป
แบบงงๆไงแล้วจะเอา
แบบงงๆอ่ะ
walker มาทำไม
ใช่อะไรเงี้ยก็คือด้วยกำลังขาที่ไม่แข็งแรงจังหวะการเดินไม่สัมพันธ์กัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็การเจ็บด้วยบางคนเจ็บเข่าข้างนึงอะไรเงี้ยค่ะการลุกทีแล้วมัน
อือหือ อือหือ
กว่าจะตั้งหลักได้อะก็มีส่วนเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วเนี่ยแค่เดินในพื้นปกติไม่มีอะไรมาให้ลื่นเนี่ยก็ถือว่าอันตรายอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีน้ำฝนพื้นเปียก
อือหือ ไม่ปกติแล้วอันตรายแล้ว ครับ
ก็อาจจะลื่นได้
โอ้ง่ายกว่าอีก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
ครับ และจะต้องเป็นคำถามแน่เลยว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของเราสวที่อยู่ในบ้านเราต้องคิดว่าก็อีกแค่ลื่นล้มอ่ะมันจะอันตรายได้ยังไงครับ
อันตรายแค่ไหนยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือว่าถ้าลื่นล้มแล้วเอาเข่าทรุดลง
เอาเข่าลงนะทุกคนยกขึ้นไม่ได้ขอไป
เต็มที่ที่สุดก็คือกระดูกเข่าแตก หรือว่าสะบ้ากระดูกหัวเข่าอาจจะไป
โอ้ อ่าโอ้ไม่มีอะไรนะยุคนี้ทุกคน
อาจจะมีอะไรแต่อะไรนั้นก็ประมาณ 500,000
โอ้โห
จริงๆค่ะอะไหล่ที่มาเปลี่ยนได้ก็คือประมาณ
คิดว่าไม่มีแล้วกันทุกคนแพงไป
200,000 อัพไปจนถึง 500,000 อันนี้ในเรื่องของกระบวนการรักษาถ้าหงายหลังนะคะ
อืม อืม
ก็จะเป็นในเรื่องของก้นกบแล้วก็ลามไปจนถึงกระดูกสันหลังอาจจะมาถึงขั้นกระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาทได้
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยเข่าเนี่ยก็ว่าเดินยากแล้วไปถึงหลังเดินไม่ได้นะทุกคน
ค่ะ
อันตรายมาก
ทีนี้ซ้ายและขวาล่ะคะอันนี้ก็สัมพันธ์กันเช่นเดียวกันที่ฮอตฮิตเขาเรียกว่าฮิตที่สุดที่เราให้การดูแลนะคะก็คือกระดูกสะโพกซ้ายแล้วก็กระดูกสะโพกขวา
อือฮึ ก้นจำเบ้าอะครับทุกคน
ค่ะ
บู๊แล้วก็เอาก้นลงก่อน
ใช่ก็จะมีสะโพกด้านซ้ายขวาที่มีการผ่าตัดแล้วก็ทำให้เกิดการติดเตียงได้มากที่สุด
อืม ครับ เพราะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการผ่าตัดอะไรเขาไม่ได้เดินนะเขาก็ต้องอยู่บนเตียงนะ
จะมีอยู่2แบบนะคะกระดูกหลุดกระดูกสะโพกหลุด
ครับ อือฮึ
กระบวนการดูแลหรือว่าฟื้นฟูณเวลานี้ก็จะมีอยู่2แบบก็คือผ่าตัดนะคะอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการเขาเรียกว่าด
อืม
ึ งขานั่นหมายความว่าอยู่บนเตียงนั้นนะ3เดือนเป็นอย่างต่ำแล้วก็ใช้วิธีการถุงทรายหน่วงดึงให้ขายืดแล้วก็เข้าที่
เดือน ครับ เข้าที่ อ่า
ซึ่งอันนั้นอะไรที่จะตามมาบ้างอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อือฮึครับ
ถ้าเราจะต้องอยู่บนเตียง
อือฮึ
นะคะ1ก็คือการ
คนดูแลต้องมาแน่นอน
คนดูแลนะคะ 2ก็คือในเรื่องของภาวะที่จะต้องนอนอยู่อย่างนั้นต้องมีการพลิกซ้ายพลิกขวาทำกิจวัตรทุกอย่าง
อือหือ อือฮึ
บนเตียง
ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้ายิ่งอายุเยอะมากขึ้นที่เขาบอกว่ายิ่งอายุเยอะๆต้องระวังในเรื่องของลมก็คือภาวะการติดเตียง
ครับ
100% ก็จะตามมานะคะพี่วาน
อืมโอ้ยหนักเลยหนักเลย
แต่ถ้าในกรณีที่คุณหมอประเมินแล้วว่าสามารถผ่าตัดได้สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือว่ามันมีการผ่าตัดแน่นอนจะผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ก็
อือฮึ ครับ อือฮึ
ว่ากันอีกทีนึงหลังจากนั้นก็มีในเรื่องของการกายภาพฟื้นฟูต่อแต่ที่สำคัญก็คือไอตัวเขาเรียกว่าวัสดุเนาะที่เราเอามาใส่แทนถ้าผ่าตัดเชื่อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหรือว่ามันต้องมีการเปลี่ยนหัวตัวกระดูกสะโพกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
อือฮึ อืม โอ้แน่นอนเท่าที่ฟังก็ไม่น่าจะน้อยแน่นอนนะ
ค่ะและถ้าสมมติว่าโชคไม่เข้าข้างเราแพ้วัสดุ
อ่า ครับ ก็หมดสิทธิ์
ก็คือต้องผ่าตัดใหม่เอาอันนั้นออกเอาอันนี้ใส่เข้าไปใหม่ดังนั้นแล้วเนี่ย
อ้าวโห ยุ่งยากค่าใช้จ่าย
ยุ่งยากค่าใช้จ่ายแล้วก็บางทีมันไม่ได้แบบ
อือหือ
perfect ไปซะทุกขั้นตอนแต่ว่ากระบวนการการรักษาในบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะก้าวหน้าไปมากแต่ก็มันก็เกิดขึ้นได้1
อืม ครับ
ใน 100
ครับ
ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน
แม่แม่ครับแค่หกล้มไม่เห็นเป็นอะไรเลยแค่หกล้มบ่เห็นเป็นอะไรอย่างเลยไม่ใช่แล้วนะฟังดูนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะนอกจากตัวเขาเรียกว่าช่วงล่างที่จะได้รับการบาดเจ็บแล้วที่เราจะเจออีกก็คือข้างบนค่ะตรงส่วนนี้เลยในส่วนของศีรษะนะคะที่จะได้รับการกระแทกก็มีนะคะทั้งกระแทกด้านหน้า
อือหือ อ่า ครับ อือหือ
นะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือว่าด้านหลังแต่ที่สำคัญก็คือบางเคสนะคะเกิดภาวะเลือดออกในเยื่อหุ้มสมองด้วยเนื่องจากมีการกระแทกอย่างรุนแรง
อ๋อ อือหือ
ก็ต้องผ่าตัดโอ้หลายอย่างเลยที่มันตามมา
อือหือ หนัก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 ฉะนั้นนำไปสู่อีกหัวข้อหนึ่งครับแล้วเราจะป้องกันได้อย่างไรครับ
มันก็จะหนัก ค่ะ วิธีการป้องกัน
อือหือ
ง่ายแบบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
ก็อย่าล้มสิคะ
ถูกต้อง คือถ้าในสภาวะเช่นสมมติว่าในช่วงนี้ค่ะพี่ว่านช่วงเย็นๆของบ้านเราอะก็จะมีพายุเนาะหรือว่าพายุฤดูร้อนแล้วก็พายุลมฝนนะคะชอบเหลือเกินวิ่งไปเก็บผ้า
ครับ ครับ โอ้โหเป็นห่วงผ้า
เป็นห่วงผ้าตอนลมอ่ะอาจจะออกไปบ้างแต่ว่าตอนที่ชอบวิ่งมาที่สุดก็คือฝนเริ่มลงเม็ด
อืมชัวร์ก็เกิด
ช่วงที่พื้นกำลังแบบ
ซึ่งมันก็จะเปียกลื่น
ใช่ค่ะอันนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวัง
ครับ
นะคะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรอีกบ้างก็คือว่าช่วงนี้ค่ะปล่อยให้ผ้าเปียกไปก่อน
อย่าไปเสียดายผ้าเสียดายอะไรเราดีกว่า
นั่ งรอดูฝน
ครับ
นั่งรอดูฝนไปก่อนนะคะสองก็คือว่าถ้าต้องลุกไปไหนสักที่หนึ่งแล้วตรงบริเวณนั้นอย่างเช่นเป็นชายคาแล้วฝนสาดลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะระวังในเรื่องของรองเท้าอาจจะต้องมีรองเท้ากันลื่นนะคะลูกๆหลานๆที่บ้านอาจจะต้องลองไปดูซิรองเท้าเนี่ยพื้นยังดีอยู่ไหมยังยึดเกาะอยู่ไหมถ้าไม่มีก็ต้องเปลี่ยนให้ท่านใหม่เพราะว่าผู้สูงวัยประหยัด
อือฮึ อื ม อืม อืม ครับอือฮึ
ไม่เป็นไรใส่มานานคู่นี้ใส่สบายซื้อมาตั้งเยอะแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆก็อาจจะต้องเช็คนะคะส่วนที่3ก็คือว่าพื้น
อือฮึ อือฮึอือฮึ ครับ อืม ครับ
พี่ว่านเป็น
สถาปนิก
สถาปนิกรู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะมันมีส่วนอย่างมากดังนั้นแล้วก็คือว่าถ้าตรงส่วนไหนที่เรามองแล้วว่ามันเป็นพื้นที่อันตรายเดี๋ยวนี้ก็อาจจะ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
หาตัว support ถ้าในช่วงฤดูฝนก็คือแผ่นยางกันลื่น
ครับ ครับ
นะคะที่จะเอามาวางปูไว้ตรงนั้นเพราะบางทีลูกๆหลานๆออกไปทำงานนอกบ้านผู้สูงวัยอยู่ในบ้านอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่หลานล้ม
อือฮึ อือฮึ อืออือ
ก็ยายล้มไม่หลานล้มก็ตาล้มดังนั้นก็คือว่าเอาแผ่นกันลื่นมาอยู่ตรงไหนได้บ้างในห้องน้ำนะคะบริเวณพื้นที่มีชายคาพื้นระเบียงด้านนอก
อ่าฮะ ครับ ครับ พื้นระเบียงด้านนอกที่มีโอกาสจะโดนน้ำฝน
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญหลังฝนตก
อือฮึ
ก็อย่าเพิ่งออกไปไหนเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ย
ครับ มันยังเปียกอยู่ฝนไม่มาแต่ความเปียกยังอยู่
มันยังเปียกอยู่ ถูกต้องดังนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
อือฮึ ครับ เสริมนิดนึงแล้วกันครับในฐานะของสถาปนิกในฐานะของนักออกแบบเนี่ยถ้าเราจะต้องออกแบบให้กับคนสูงวัยนะอยู่ฉะนั้นพื้นที่ด้านนอกเนี่ยพยายามถ้าต้องเป็นกระเบื้องเนี่ยก็เป็นกระเบื้องกันลื่นหรือถ้าเป็นพื้นดินเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้เป็นดินเป็นโคลนใช่ไหมใช้ทรายล้างครับช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วในเส้นทางเดินของท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายที่จะต้องเดินไปตากผ้าเราด้วยนะมีราวจับให้ปลอดภัยเท่านี้ช่วยได้เยอะด้วยครับ
ค่ะอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นและเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะป้องกันแล้วก็รู้ตัวเองอย่างไรเนี่ยสำคัญมากๆเลย
อือฮึ ครับ ครับป้องกันตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นฝนตกแล้วผ้าเปียกถ้าเป็นเพราะว่าพ่อแม่เขาป้องกันตัวเองอย่าไปดุเขานะ
ค่ะ
ยิ่งต้องชมเขาว่าโอ้ดีใจมากเลยวันนี้แบบ
ดีแล้วแม่ไม่ต้องออกไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดายอย่างนั้นเนาะก็จะได้เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขาทำถูกต้องแล้ว
ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะ
เอาละครับผมประเด็นวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่อยากจะแชร์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกัน
อืม
การลื่นล้มได้ไงพิมพ์บอกพวกเราได้
ได้ค่ะหรือว่าใครมีประสบการณ์ตรงนะคะในการที่เกิดอุบัติเหตุอยากจะมาแชร์แบ่งปันเรื่องราวก็เขียนใต้คอมเมนต์ของเราได้นะคะเชื่อว่า
เราชอบที่ทุกคนแชร์มาก ครับ ครับ อ่าฮะ
ทุกสิ่งที่ทุกท่านแชร์มาจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาอ่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ เราอยากมี episode ที่เอาแบบคอมเมนต์ของผู้ชมมาอ่านมากๆเลยว่าแต่ละคนมี feedback ยังไงแล้วเดี๋ยวต้องหาโอกาส
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคสาระความรู้วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าอยากมีความสุขในวัยเกษียณต้องดูรายการ
สุขเกษียณค่ะช่วงฤดูร้อนฤดูฝนนะคะยังไงป้องกันตัวเองไปด้วยนะคะวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจี๊ยบนี่